สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับในการปลูกมะละกอเราจะปลูกอย่างไรให้ดอกออกดีลูกดกมีผลที่ใหญ่และมีความแข็งแรงและต้านทานต่อโรคค่ะมะละกอนั้นเขาก็จะเป็นโรคเช่นไวรัสต่างๆค่ะส่วนปุ๋ยที่เราจะใส่นั้นเราก็จะใช้เป็นปุ๋ยน้ำวันนี้เราจะทำปุ๋ยน้ำขี้หมูในสูตรเพิ่มพลังส่วนวิธีจะทำอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะเราก็จะมีขี้หมูหนึ่งโลในขี้หมูก็จะมีธาตุอาหารค่อนข้างเยอะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงก็จะช่วยบำรุงดอกให้สมบูรณ์แข็งแรงและมีลูกที่ใหญ่ค่ะส่วนที่จะเพิ่มนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็จะใช้หนึ่งลิตรค่ะจุลินทรีย์ก็จะช่วยย่อยธาตุอาหารที่ในขี้หมูให้ออกมาค่ะแล้วเราก็ยังจะมีเครื่องดื่มชูกำลังจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะหนึ่งขวดค่ะเราก็จะผสมกับน้ำประมาณสิบห้าลิตรค่ะก็จะหนึ่งถังดำแบบนี้ค่ะเราก็มาเริ่มจากการนำตะข่ายสีฟ้ามาห่อขี้หมูก่อนเลยค่ะเวลาใช้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกรองอีกทีนึงค่ะเทขี้หมูลงไปเลยค่ะแล้วเราก็ทำการห่อและนำเชือกมาผูกเขาไว้ค่ะการหมักขี้หมูก็จะเป็นการหมักแบบง่ายๆเลยค่ะการใช้ปุ๋ยน้ำขี้หมูก็จะช่วยประหยัดต้นทุนในการทำเกษตรไม่ว่าเราจะปลูกพืชผักชนิดใดหรือผลไม้เราก็นำไปรดพืชผักได้ค่ะแล้วเราก็ลงนำไปแช่เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งลิตรก็จะช่วยย่อยขี้หมูให้ธาตุอาหารนั้นเขาออกมาโดยเร็วค่ะแล้วเราจะเพิ่มพลังด้วยการใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งขวดค่ะก็จะช่วยให้เขาออกดอกดีและมีลูกดกยิ่งขึ้นค่ะเราก็จะแช่เอาไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะเราก็จะนำฝามาปิดเอาไว้ค่ะ และก็ผ่านไปหนึ่งคืนน้ำขี้หมูของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เขาก็จะละลายธาตุอาหารเขาออกมาค่ะ เราก็สามารถหมักต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราจะใช้เราก็จะกรองใส่ขวดแบบนี้ค่ะ กรองใส่ขวดและเราก็จะไปฉีดต้นมะละกอในสวนของเรากันค่ะ เพื่อเร่งให้ออกดอกดีและลูกดกค่ะ สูตรนี้เพิ่มพลังจะดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้เราก็จะใช้น้ำห้าลิตรต่อน้ำขี้หมูครึ่งลิตรค่ะ เราก็จะเทใส่เหยือก ไปฉีดมะละกอในสวนของเรากันค่ะ เราจะรดที่โคนต้นหรือจะใช้วิธีการฉีดเอาก็ได้ค่ะ การรดก็จะเป็นการสะดวกมากกว่าค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยให้มะละกอของเรา ออกดอกดก เวลาติดลูก ขั้วเขาก็จะเหนียว ขั้วเขาก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ สามารถฉีดไม้ผลได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะนาว หรือว่าจะเป็นผักใบ ไม้ประดับต่างๆค่ะ น้ำขี้หมูสูตรเพิ่มพลังก็จะเป็นสูตรดีๆ ประหยัดต้นทุน เพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ